ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานแล้วก็เป็นการเริ่มต้นนะคะของการใส่ใจการดูแลสุขภาพพร้อมกับหัวใจการบริการของโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
สองจุดห้า เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ควันเขาใช้คำว่าอนุภาคนะครับซึ่งเมื่อมันเป็นอนุภาคเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันสามารถล่องลอยไปได้ไกลมันคงตัวอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้เยอะนะครับและด้วยความที่มันมีขนาดแค่ สองจุดห้า ไมครอนเนี่ยไมโครเมตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันสามารถเข้ามายังระบบทางเดินหายใจของเราได้
ค่ะ
นะตอนนี้คิดว่าไอ้ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็เป็นตัวที่สำคัญกับมะเร็งปอดจริง
อืม
เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าวิธีสกรีนอ่ะในคนที่มีความเสี่ยงเนี่ยเราจะใช้วิธีการคัดกรองยังไง
อืม
แผนกตรวจสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเชียงใหม่รามเราได้จัดแพ็กเกจตรวจสุขภาพในราคาพิเศษนะคะรวมถึงวัคซีนต่างๆในราคาพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านเนาะ
จะเป็นเครื่องวัดมวลกายนะคะหรือว่าเป็นเครื่อง
ค่ะ
InBody ค่ะก็สามารถวัดนะคะองค์ประกอบของร่างกายได้เนาะโดยแยกเป็น
ค่ะ
ที่ณปัจจุบันนี้เราจะเจอได้ว่าน้องสายตาสั้น หรือน้องสายตายาวแล้วก็มีเรื่องของตาเขร่วมด้วย ซึ่งในอนาคตที่น้องเขาจะโตขึ้น
อืม
แล้วอยากจะเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นอาจจะลดโอกาสสำหรับของน้องได้
การฝากครรภ์มันก็คือการตรวจติดตามการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่และก็เด็กในครรภ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นท้องไปจนถึงก่อนคลอดค่ะ ดังนั้นความสำคัญของมันคือความต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
ที่อยากเน้นย้ำของกับคุณพ่อคุณแม่คือ อย่าลดละความพยายามนะคะ เด็กบางคนใช้เวลาลองอาหารเดิมๆเนี่ยเป็นสิบเป็นยี่สิบครั้งกว่าที่เขาจะลองทานอาหารนั้น
ค่ะ อืม
อย่าบังคับเขาให้เขา smart ในแบบของเขาเนาะความ smart มันมีหลายแบบแม่ไม่จำเป็นจะต้องไปบีบคั้นให้เขา smart ในแบบที่เรารู้สึกว่าต้องฉลาดต้องเก่ง แต่ว่าที่จริงแล้ว smart kid คือการมีความสุขกับการได้เป็นเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ให้เติบโต balance กันไปทางร่างกายและจิตใจก็ต้องอาศัยทีมนี่แหละทั้งที่บ้านที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อเด็กคนนั้นจะได้มีความเป็น
ค่ะ
beauty ก็คือมีการยิ้มแย้มแจ่มใส
ชอบสวนสัตว์ไหมคะ โอเคแล้วหนูได้บัตรมาแล้วใช่ไหมลูก ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเล่นชอบเล่นนอกบ้านเนาะจะได้มีเพื่อนแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงนะลูกเนาะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะเอาน่ารักมากๆนะคะนี่